ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะทรายพามาชลบุรีนะคะ คลิปนี้จะมีสาระนิดนึงนะคะทรายมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตนะคะ
วันนี้
จังหวัดชลบุรีนะคะ ทางเข้าก็รู้แล้วนะคะ ว่าบรรยากาศที่นี่ต้องดีมากๆเข้ามานะคะ
ขับ
เขาจะมีคำว่าศีลสมาธิปัญญานะคะนำให้รถส่วนตัวมานะคะ
แนะ
เพราะศาลาปฏิบัติธรรมและที่พักมันอยู่ไกลกันมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ เพราะว่าที่นี่ที่จอดรถเขาเยอะมากใครไม่ได้รถส่วนตัวมานะคะ
ถ้า
เขามีจักรยานให้ยืมนะคะ ผู้มาปฏิบัติธรรมนะคะ ต้องนั่งคุกเข่าเท่านั้นนะคะ ใครที่นั่งคุกเข่าไม่ได้นะคะ แนะนำไม่ต้องมานะคะ เพราะว่าปวดขามากศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ
สัตว์
มีคาเฟ่เล็กๆอยู่ข้างในบรรยากาศดีมาก
มัน
มาที่นี่ไม่ต้องเตรียมชุดปฏิบัติธรรมมานะคะ เพราะทางวัดเขามีให้แล้วแค่ชุดนอนมาอย่างเดียวนะคะ
เตรียม
แล้วก็ของใช้ส่วนตัว มาศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ
มา
ต้องเก็บรองเท้าตรงนี้ให้เรียบเตรียมเงินไว้
เตรียมร้อย
200 บาทที่ตรวจโควิด 1 อัน บัตรประชาชน รับบัตรคิวแล้วเขาจะให้ถุงขยะมา 1 ใบตอนที่
ขั้น
2 นะคะนำบัตรประชาชนบัตรคิวนะคะ ไปรับเสื้อผ้านะคะ 100 บาทเป็นค่ามัดจำคีย์การ์ดนะคะ
หนึ่ง
ได้คืนตอนกลับนะคะ อีก 100 นะคะ เป็นค่าซักผ้านะคะ ไม่ได้คืนนะคะ ได้ชุดแล้วเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะคะ ขยะคัดกรองคัดแยกทุกอย่างนะคะ แล้วก็ห้องน้ำหลายห้องสะอาดมีผ้าอนามัยให้นะคะ ที่พักผ่อนกินอาหารนะคะเขาก็กว้างขวางไม่ต้องกลัวว่าจะอึดอัดนะคะ คนมาเยอะแต่ว่าสถานที่ก็ใหญ่นะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ห้องพักก็ติดเขานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักนะคะ feel โรงแรมมีคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ จะนอนคนเดียวหรือนอนเป็นแก๊งเพื่อนก็ได้นะคะ ห้องหนึ่งนอนได้หลายคนเลยค่ะทุกคนใครที่มาอยู่หลายเดือนนะคะ
ส่วน
ก็มีที่ซักผ้าให้นะคะ บางคนมาอยู่หลายเดือนนะคะ เห็นเขาว่ามีเงินเดือนให้นะคะช่วยวัดทำงานไม่รู้อันนี้จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าได้ยินเขาเล่าสู่กันมานะที่ไม่มีที่ไปอกหักนะคะ
ใครที่
อยากบวชนะคะ มาอยู่ที่นี่ได้เลย เขาอยู่ได้ไม่จำกัดวันเลยค่ะ ทุกคนจะอยู่หลายปีก็ได้ค่ะนะคะทรายได้ห้อง
วันนี้
336 นะคะ เดี๋ยวจะไปแทงหวยงวดหน้าส่วนตัวดีค่ะ
ห้อง
ทุกคนมีพัดลมนะคะ มีหมอนที่นอนนะคะ มีผ้าห่มให้นะคะ ห้องน้ำก็มีที่ปรับน้ำอุ่นให้นะคะห้องน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องของเราเองบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
ห้อง นะคะ
นอนไม่ได้เลยหมาหอนตลอดเราก็เป็นคนกลัวผี 6 โมงเช้าได้กินอาหารว่างเป็นมาม่ากาแฟนะคะ
หก
น้ำผลไม้ ส่วน 10 โมงเช้านะคะ จะได้กินอาหารเช้านะคะ น้ำดื่มหยิบเอาเองนะคะ ทุกคนจะมาซื้อกินเองที่คาเฟ่ก็ได้นะคะ
หรือ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมาบวชสามารถมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องจองนะคะ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ